สวัสดีค่ะ ชื่อสุพินสิงหนาถ เป็นประธานกลุ่มน้ำพริกสำเร็จรูปแม่บ้านหมู่ที่แปดที่บ้านปากกระดำ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบ้านพริกหอม มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบ กว่าคนค่ะ ซึ่งก่อตั้งกลุ่มมานานแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันได้รับการช่วยเหลือด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ และสติกเกอร์ใหม่ๆจากน้องๆนักศึกษามหาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ น้องๆนักศึกษามหาลัยแม่ฟ้าหลวงเข้ามาช่วยดูแล การออกแบบพวกสติกเกอร์ การบรรจุภัณฑ์ต่างๆเนาะ น้องๆเขาก็ดีมากเลยที่มาช่วยเหลือกลุ่มอาชีพทาง พวกแม่ๆ ก็ดีใจมากเลยค่ะ คือ ออกแบบออกมาแบบสวยงามมากเลย การ ออกแบบมาของของสติกเกอร์พวกนี้นะคะ มันทำให้แบบไม่เหมือนเดิมจากที่เราเคยใช้มา จากเคยใช้นี่แบบพอเปียกน้ำมันก็จะเลอะตัวหนังสือ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันเดิมของเรา ถึงแม้ช่วงนี้ทางบ้านเมืองเราจะมีโรคระบาดหรือโควิด สิบเก้า เนาะ ทางกลุ่มของเราก็ยังขายของได้ตามปกติยิ่งขายดีด้วยค่ะช่วงนี้เพราะว่า ทางลูกค้าเขาจะสั่งตามออนไลน์ทางเพจแล้ว แล้วก็ หมายถึงว่าเวลาเราขายเนี่ยคือจะส่งไปทางบริษัทเคอรี่ แล้วก็แฟลตโฮมอะไรพวกนี้นะคะ หลายๆที่ที่ที่ลูกค้าเขาสั่งมา ส่งไปทางต่างต่างจังหวัดค่ะ ก็คือลูกค้าเขาแบบว่าติดใจพวกน้ำพริกที่แบบ ทำอะไรที่มันสำเร็จแล้วนะคะ คือไม่ต้องอะไรเรื่องมากค่ะ เพราะว่าน้ำพริกที่เราทำเนี่ยมันเป็นน้ำพริกสำเร็จรูปไปถึงก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปเสียเวลาตำอะไรอะค่ะ ใช้น้ำพริกพวกเราเครื่องปรุงใส่ไปเลยได้เลยอะค่ะ ก็คือเป็นอะไรที่สะดวกสบายสำหรับยุคนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ โครงการนี้ เอ่อ โครงการนี้จากมหาลัยแม่ฟ้าหลวง และก็หน่วยงานของธนาคารออมสินนะคะ ที่ทำให้ทางกลุ่มของเรา มีอะไรที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆสำหรับทางกลุ่มนะคะ ที่ให้น้องๆมาช่วยดูแลและก็ช่วย ช่วยบอกช่วยสอนหลายๆอย่างให้เนาะ คือพวก พวกทางกลุ่มเราเนี่ย จากที่ว่าทำอะไรก็แบบยังแบบยังไม่เต็มร้อย ยังแบบคือพูดถึงอ่ะง่ายๆอ่ะคนแก่เนาะ เอ่อยังทำอะไรไม่ไม่ค่อยเก่งอ่ะ เด็กๆเขาก็มาสอนมาช่วยแนะแนะนำแนะแนวให้ว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ ทำยังไงให้มันสวยงาม การบรรจุภัณฑ์ทำยังไง อ่า ทำยังไงให้มันสวย ได้ได้ราคาได้ราคาอัพราคาให้มันสูงขึ้นมาอีกจากราคาเดิมๆไม่กี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้ก็คือราคาก็สูงขึ้นเนาะ ก็การรายได้อะไรก็ดีมากขึ้น ก็ทำให้ทางกลุ่มของเรากลุ่มน้ำพริกอ่ะ ก็ขอขอบคุณน้องๆทางมหาลัยแม่ฟ้าหลวง แล้วก็เห็นน้องๆเขาบอกว่าโครงการนี้มาจากธนาคารออมสินที่มาช่วยเหลือดูแลของทางกลุ่มและชุมชนเนาะ ก็ทางกลุ่มแม่บ้าน ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้พวกเรามีอาชีพที่เอ่อดีขึ้น การค้าขายอะไรก็ดีขึ้น อ่า ทุกๆอย่างก็ดีขึ้นมามากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ